มามา
แข็งแรงคือสาวแต๋วว่าแหล้วแม่พาเฮ็ดเวียก <laughs> มีมื้อนี้เราเห็นสาวแต๋วเพิ่นมีเวลาอยู่กับลูกเนาะแต่เก่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <laughs> ฮ่าเตอ
ก้อยก้อย
มักแบบนี้บ่ฮะ
ก้อยก้อย
มักให้แม่หยอกบ่สิบ่
ก้อยก้อยเฮียมาเลยฮะ
คันหยอกแล้วบ่ไปแล้วนี่เนาะเออๆนอนลงให้แม่หยอกอะ
แทงแม่เนี่ย
หอมแก้มแม่ดู
แทงแม่เนี่ยเบ้อ
ยังบ่จักอีหยังเนาะยังบ่จักหอมแก้มอีหยัง
ตุ๊บแม่เนี่ย
<laughs> จักบ่อืม
โอ้เพิ่นเห็น
เปิดภาพตอนนี้ก็อยู่ทางเฮือนสาวฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป๊าดทางสาวแก้วกับบ่าวทา
โอ้ยเพิ่นว่า
มาลิ้นนำสาวฝนสาวแต๋วเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคน
ตอนตอนพออยู่กับตอนพอไปเฮ็ดเวียกเนี่ยนะเนี่ย
สบายดีเด้อสาวแต๋ว
อืม อืม
สบายดีเด้อสาวๆ
สบายด
คนเลยเนาะ
สบายสบายีดีบ่สบายดีไปได้แล้วขอยบ่แม่นผู้สาวเนาะ
โดย อ
อืมื
ม
ข่อยพื้นเจ้ายังงามกว่าลอยอยู่ข่อยว่า
โอ้ยบ่มีเงินให้ค่าย่องบาดนี้
ข่อยบ่ได้เอาได้เงินได้ที่นี่
โอ้ผู้สาวก็มีแต่นี้เนาะสาวแต่ผู้เดียวเลยผู้สาว
แม่น
คันว่าฟื้นสาวฝนแล้วบัดมีผัวแล้วเนาะโอ้จนสวยแล้วยังผิงไฟอยู่นี่ อ๋ออยากเป็นสาวอยู่อะ สาวผัวเพอบ่
สาวเพ้อๆว่า เออ
อ่าเดี๋ยวบอกมาของสายได้ยินได้ ไปก่อน
<laughs>
ระวังเด้อระวังเด้อ
วางมาแถวนี้บ่เฮงนะเจ้า
ซอยบ่ได้เด้อ
เนาะ
ขอเพิ่น
อ้าวเราว่าน้ำเพลงอยู่เด้เราว่าเนาะ
อืม
ใช้ให้เราไปขวดมันบ่
เอ่อบ่บ่ตอนเราบ่อยู่เนาะ คำเราอยู่ผมก็เนาะบ่กล้าเว้าได้
เราบ่ให้ดอกว่าทองใสนะ
บ่คืนเด้อลูกบ่คืนเด้อ
อืม
มีหยังเพิ่นว่าหยังน่ะเพิ่นจะขึ้น
คืนห้า
ถึงนี้เสียงเอื้อยแง่เอทงเทือน
อืม
<laughs>
เนาะได้ยิน
อืม
อยาก
เพิ่นขึ้นบ่ได้ดอก
ได้
ได้บ่โอ้
แต่หากกั้นใจได้เนาะย้านฝนตก
แม่น
อืม
อืมเพิ่นเคยขึ้นเด้เนาะ
เคยคิดเคยนั่นแหละก็ทำเรื่องกับย่านอยู่นี่เนาะข้างในมันห่างๆนะ
แม่น
น้ำตกลงหันพอแห้งเนาะ
โอ้เพิ่นมัก
ดินแกนก็ดีสิ
อืม
ปล่อยแล้วเนาะ
อืม อาสาวเพิ่นเนาะเจอทางสาวบางสาวบุญดาเพิ่นคุยกับสาวแต๋วเพิ่นบัดนี้
โอ้จะมาแต่โดนบ่
อืม
อื
อาสาวบันเนาะ
ม
โอเค
มีหยังบัดนี้มาแต่เช้าอีหลีเช้านอนวาบๆอยู่บ่ได้นอนบ่เมื่อคืนนี่
นอนแล้วเนาะ นอนอยู่มันหัก
เพิ่นไปหาเงินบ่เมื่อคืนนี่
นอนอยู่มันหักแบบว่าตอนนี้ก็สิช่วยแล้วเนาะมันแบบลมแน่นะมันบรรยากาศตุ้มผ้าเด้เนาะสแตล
ได้ติ
อืม
สแตลก็คันดาวบ่ยากลูกเราก็ห่วยตุ้มผ้าพุ่นนะ
เนาะ
พาลูกตุ้มแฮ่งคักแล้วบัดนี้เนาะ
เด็กน้อยบ่ได้อยู่ได้เนาะ
ขนาดตื่นยังตื่นแต่เช้าเนาะ
อืม
จักหน่อยมันเขาสิจักหนาวหนาวปานใดก็ออกไปลิ้น
แฮ่งหนาวแฮ่งตื่นเช้าเด็กน้อยนี่
แต่มื้อเช้านี่ว่าไปแต่จักโมงก็
ห้าโมง
ห้าโมง
ว้าโธ่
อ๋อลูกชายเพิ่นไปแต่ห้าโมงก็แต่เพิ่นพาหดข้าว
ไปผู้เดียวนะ อาไปบนหันค่านั่นบ่
ว้าโธ่
ไปดิ้น
เด็กน้อยหลาย
อันตรายได้แบบนี้เนาะแม่ยังเฮ็ดเวียกอยู่เผลอแป๊บเดียว
อืม เจ้าต้องระวังนะอย่าให้ไปอันนั้นเด้อบัดนี้เด้ออ่าเพราะว่าเว้าบ่ได้เด้เนาะคือเพิ่นข่าวว่าออกข่าวว่ามีอันลักเล็กอ่าลักเล็กน่ะเนาะแก๊งลักเล็กนั่นเด้
อืมกับย้านรถย้านหยังแหน่เนาะเราบ่ทันระวัง
แม่น
แม่บัดยังค้างหดข้าวยังหดผักลูกบัดปุ๊ไปเด้
บ่ <laughs> ว่าสิระวังอยู่แล้ววะ
แม่ก็คาเวียกเนาะบ่ว่าสิเป็นนึ่งข้าวหดผักหดมีเนาะลูกก็อยากไปหาลิ้น
บัดนี้คันเจ้าสิตื่นดึกกว่าลาวลาวบัดยังตื่นก่อนอีก
ตื่นก่อนเราอีก
<laughs>
ส่ำไก่พู้นนะเด็กน้อยอะ
แต่ว่าตอนนอนนี่นอนไวอยู่เนาะ
ยามตื่น
อืมนอนนี่สบายแม่นบ่
เมื่อคืนนี้นอนสิบโมง
นอนสิบโมงป๊าคือตื่นแต่ดึกแท้ซะ
หัวเนาะเพิ่น
<laughs>
หยอกกันหยอกกันสองคน
เออ เออมาดิ้นมีหมู่เนาะมีหมู่ก็บ่อยากนอนบัดนี้
เปิดโทรศัพท์ให้เบิ่งก็เมื่อยแต่เปิดให้เพิ่นหยอกกัน
อืมแฮ่งเปิดแฮ่งหยอกแม่เนาะ
เลย
ตามประสาเด็กน้อยเด้เนาะเด็กน้อยบางคนก็นอนด้ามชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตื่นเนาะแบบทางลูกเรานี่มักไปเด้
มัก
ข้อยว่าแต่ถือพาพู้นเจ้ามักไปจักบ่
<laughs> แม่นได้ละหัวเลยบัด
ไปแล้วคันบ่ไปก็บ่ได้กิน
ย้านมักไปสิหาหั้นหานี่แหล้วเนาะ
ท้องใหญ่ก็ยังไป
หาแม่นแล้ว
ถ้าเราบ่หาแล้วบ่มีผู้ใดหาให้
ไปจนเฒ่าลูกคลอดลูกพู้นนะ
อืมแม่นๆ อันนั้นได้ลูกเจ้าจั่งค่อยเป็น <laughs> บัดแล้วก็ลูกมันใหญ่มาก็ลูกไปหากินคือกัน
ได้แนวแม่เนาะ
อืม แม่น
เราตั้งท้องเพิ่นได้เดือนหนึ่งเราก็ปลูกปลูกหมากแตงหมากแตงหมากถั่วแล้วก็หมากโม
อืม อืม
ปลูกได้ให้นาหนึ่งเราบ่ได้ขายส่วนหลายกินก็ให้เขาเจ้า
เออปลูกใส่ปุ๋ยฝุ่นอยู่บ่
ใส่ละฝุ่น
ปุ๋ยบ่ใส่
บ่
ปลูกธรรมชาติ
อืม
อ๋อปลอดสารพิษอีหลีเนาะ
ดกอยู่มันเป็นหมากดกอยู่อะไร
ดกอยู่
อืมแสดงว่าเราปลูกเป็นเนาะ
แสดงว่าเจ้าปลูกเป็นหมาก
บางคนคันบ่ใส่ปุ๋ยนี่โอ้ยเสียแรงซื่อๆ
แม่นมันบ่งาม
เป็นมีแต่เครือเด้เนาะบางคนปลูกกินบ่เป็นก็มีแต่เครือแต่ใบได้
เป็น อ่าเป็นกกเหลืองมะน่องมะแน่งไปแหล้ว คันยาบ่ฉีดบ่หยังนี่
ของบ่แล้วติว่าลูกไปดีไปดีนะแม่พาไปแต่ถือพา <laughs> เออ
สูบน้ำจนฮอดมือออก
น้อง
อื
อ้าโตะ
ม
สูบน้ำสูบน้ำรดผัก
อืม หาบอีก
บ่ บ่ได้หา หิ้วเอา
สูบได้หิ้วเอา
โอ้
อืม
ลงไร่นา
ไกลบ่คะ
หนักพอสมควรนี่เนาะ
แม่นถือว่า
สูบสูบนี่มื้อหนึ่งสามพุย
สู้ขนาด สามพุย
เราใช้ก็พุยหนึ่งแหละ แล้วก็รดก็เช้าแลง
โอ้ตะ
แต่ว่าน้ำแห้งใครอยู่เนาะแห้งอยู่บ่น้ำนะ
แรงอยู่
โอ้
โอ้
แต่
อืม
ยแฮงก็บ่ไหวเด้อข้อย
มันฝืด มันฝืด
ฟืดปา
แต่
อืม
เตอ
เราเฮ็ดเพื่อว่า เพื่อสุขภาพ คันเราบ่เฮ็ดมัน
เมื่อยบ่
คันเราบ่เฮ็ดแล้วจักแนวใด ย้านสุขภาพร่างกายเด็กน้อยมันบ่แข็งแรง
อ๋อ้
โอ
บัดบางคนว่าอันว่าตั้งท้องเลยให้น้ำพักผ่อนเนาะบัดสาวแตวบ่ได้เฮ็ดจนเท่าลูกออกก็ยังว่าลูกเราก็ยังแข็งแรงอยู่เด้
อืม แม่น
บางคนบัดคันว่าท้องนี่เฮ็ดย่างซื่อๆก็ย้านล้มว่าย้านแท้งย้านหยังเนาะอันนี้บัด
พี่น้องเอ้ย
แต่ลูกเราแปลก
ว่าป๊าดโธ่
เออ
ตีงหมดมื้อ
จริง
ตีงหมดมื้อ
เด็กน้อยแข็งแรง
ติงเด้เจ้าพาเฮ็ดเวียกเนาะ
มันเมื่อยเด้นะ
ว่าจังได
หรือว่ามันมันนั่นเด้
ตีงหมดมื้อ เวลาเราพักผ่อนเราพักผ่อนบ่ได้
จะแข็งแรงบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
พักผ่อนแล้วอยากนอน
อืม พักผ่อนได้หยังนอน
เรานอนเทื่อหนึ่งนี่เทื่อละชั่วโมง
อืม อื
มื้อหนึ่ง
ม
บางเทื่อก็สองชั่วโมง
โอ้
ตอนแลงเราจะบ่อยากนอน
ถ้าว่าตีงลายนี่ แม่ได้เมื่อยเนาะ
อืม มันเด็กน้อยมันติงเดือมันแข็งแรงเด็กน้อยแข็งแรงเพิ่นว่า
เรานอนแล้วส่วนหลายผีอำ
เอ้า
ก็เลยบ่อยากนอน
นอนเว้นหั้นใด
แม่น
เออ
นั่นได้ดีรถได้แย่นๆแย่นๆเลย
แบบได้ผีอำนะ
เห็น เห็นเป็นโตมาเลย
อืม
เพิ่นบ่ให้เราตีง
ก็เลยจำเป็นบ่นอนบัดนี้เฮ็ดเวียกตลอด
ยาก ยากเนาะผีอำผีอำคนถือพาเนาะ
อืม แม่น
อันตราย
มันอันตรายเดะเพราะว่าเด็กน้อยลางเทื่อมันย้านเรานอนบัดแล่นขึ้นหัวใจเนาะ คือเพิ่นเว้าหั้นนะ
แม่น
ก็เลยจำเป็นเฮ็ดเบิดมื้อ
โดย
ลูกก็เฮ็ดนำกันเบิดมื้อ เอาเฮ็ดนำกันแล้วติงเนาะ
แม่นแหล้วเมื่อยเบิดมื้อแหล้ว
ติงหมดมื้อ
เจ้าพรเด็กน้อยก็สิแม่นหยังที่ว่าได้คือว่าว่า
เราสิว่าหยังคืออยู่บ่เป็นสุขแท้
นิ่งบ่หยัง
อ้าวก็เพิ่นยุ่มน้ำก็มื้อสามพุย
เนาะ
ข้อยว่าแต่มื้อละพุยยังพอแรงเด้อข้อยว่า เนาะ
พืชอีกซ้ำนะสะเตียว
ตอนเช้า ตอน ตอนเช้าพุยหนึ่ง ตอนเที่ยงก็พุยหนึ่ง แล้วก็ตอนแลงพุยหนึ่ง
อืมสาม
แบบ
ตอนเที่ยงนี่เราสิใช้
เวลา
ตอน ตอนเที่ยงเราสิอาบ อาบแล้วก็ซักเครื่อง
อืม
เราเฮ็ดแบบนั้นประจำ
อืม เฉพาะบักหำน้อยจั่งแข็งแรงแล้วนี่ ไปดีพร้อม
ไปดีนี่บ่เว้าแล้ว
<chuckles> บ่หำ ไปดีพร้อมนี่
ไปก็แบบแม่บ่ไปนำก็ไปก่อนโลดนะ
ไปก่อนให้แม่ไปหานำหลัง
ใครอยู่คันเพิ่นบ่ลงหนองน้ำนั่นสาวแตวเขาย้านเพิ่นลงหนอง
ก็ย้านอยู่
อันตรายเด้อถามหยังก็บ่จักนี่เนาะ
แม่น เทื่อหน้าเทื่อในนี่เจ้าอย่าปล่อยไปเลยสะแตวข้อยย้านนำหนองชานะ
คันเราไปนำทางนี้ก็บ่แล้ว
ย้านเบิดหั้นแหละคนขี่รถขี่ลางมาไวเพิ่นบ่ทันระวังเนาะ
เนาะถนนหนทางเนาะ
เขาขี่ไวคุมื้อ
อืม
ไปแก๊ะแก๊ะไปนะห่วย
เฮ้ย บ่ แล่นตลอด
ฮู้เด้อฮู้เด้อบัดนี้เด้อพ่อเฒ่าบ่อยู่อะแม่เมื่อยเด้อบัดนี้จะฮู้เด้อ
ทับมือเด้อลูก
จับมือหั้นได้
อาสาให้ทางสแตลเพิ่นคุยกับสาวสว่างกับสลายเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
คือสิไปไสบัดนี้
เอาค่ะโดย เอาข้อยก็พอส่ำนี้เด้อข้อยหลายนาทีเด้
อืม
ฮู้เบิดแล้วเนาะแม่นหยัง <laughs>
โดยอาสบายดีเด้ อ
ข้อยก็สิจบคือกันแหล้วเนาะแล้วเบิดแล้วบ่เวียกบัดนี้
เออ ถ่ายรูปก่อนบาดหนึ่ง
แล้วมาแล้ว
เพิ่นเฮ็ดแต่เช้าเนาะ มื้อนี้ทางสาวบุญบ้านนานี่จักเลาสิมาหรือบ่มาแหล้วเนาะมื้อวันเสาร์เนาะ แล้วก็นอนกอดลูกเราอยู่เรือนพู้นแหล้วมื้อนี้
มาก็ตอนบ่ายได้เพิ่นมาเนาะ
แม่นอาจจะมากะเที่ยงเนาะเพิ่นมารอบเที่ยงรอบบ่าย ถ้ามื้อวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ แหน่ไปซะอีกละฮะย่างเบิดมื้อนะเนาะสาวแต๋ว ฮึ อืม ถ้าอยู่ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ทั้งลูกสาวแต๋วก็บ่ค่อยให้เนาะ ฮู้ แต่ก่อนนี่โอ้ยมานี่เสียงดีคือหยังนี่ ฮ้องเพลงคุมื้อ <laughs>
ก็อยู่เดินเฮือนสาวฝนก็บ่ได้มีอันว่าเสี้ยนหนามมีแก้วมีหยังแตกเนาะ
แม่น มีแต่แบบว่าดินเพิ่นเก็บมา
นั่งแนมซื่อ
มาใหม่ กินข้าวกินน้ำกันยังสาวแต๋วมื้อเช้านี่
กินปิ้งไก่
อืม
ปิ้งไก่แต่เมื่อวาน
โอ้ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่และป้อนเพิ่นมื้อเช้านี่เนาะ
อยู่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 เอ๊ะ
ไปซื้อ เอ้า ซื้อซุปหน่อไม้มาให้เจ้าอยู่ซุปหน่อไม้
เลย
เดี๋ยวสิไปเอามาให้สาวแต๋วเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อซุปหน่อไม้มาฝากเพิ่นเนาะจักสิกินหยังแต่ละมื้อแนวอยู่แนวกินกะ เพราะว่าทางเจ้าของบ่อยากทางสาวแต๋วเพิ่นก็คือสิกินแต่แนวเก่าหั้นน่ะอาหารการกินกะ
อ่ะ
เอ้ามันหยังบัดนี่
แล้วไหลหนีเด้อ
ฮะ ไล่หนีนะบ่บัดนี่ อาดเบิ่งแหน่โศกเปื้อนน่ะ จ๊ะเอ๋เจ็บมือบ่ฮะ บ่ดื้อเด้อมา มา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  อ่าดื้อเด้อบ่ดื้อเด้อข่อยจับได้นี่
ตาเพิ่นก็เก่งไปลอยอยู่เด้เนาะ
หูแล้ว หูเลยจิ๊ก
หืมบ่ดื้อเด้อ
อ่ะขนมนี่
เอาขนมไป
มาขนมมา มากินขนมมา
เบื่อแล้วบ่
เอาวัดปีนี่
อืม กินเบิดจักกล่องแล้วมื้อนี้
แล้วก็หมดกล่องหนึ่ง
เอากล่องน้อยอันบ่ ฉันน่ะจังโตน้อยนะกินน้อย
ถ้าเด็กน้อยกินนมหลายนี่สิผิวพรรณก็สินุ่ม
เอานั่งกินนี่พี่ นั่งกิน
อ่ะนอนกินนอนกินบัดนี้เออ
นวลแหน่เนาะ
น้อยก็น้อยแน่นเด้นี่
นอนลง
เบิ่งเพิ่นคือมึงหันคือหยังนี่ เออสั่นแม่ เอ้า
นอนลง
กระพับกระแพบอยู่อันนี้
แล้วก็ปู
<laughs> เอากินนมก็ยังบ่นอนเนาะนี่
ก็แล้วซะ
อ่ะกินกินซะนั่งกินนะ
ฮะมาหน่อยสิกินน้ำ
พอได้เป็นครูเนาะนอนจอแจชำนกเอี้ยงเฮียนปะ
อย่าเลย คันบ่มีเพิ่นนี่ก็เหงาแล้วนี่เนาะเคย ปะเคยเว้าเลย
โดย
อันนี้พอได้อุ่นได้นี่อุ่นจนร้อนพุ่นแด้นี่แต่ละมื้อ
อีกจักสองสามปีนี่ก็ปากเกี้ยงจับพวมนี่สำบายแหละ
อันนี้สองปีแล้วบ่สาวแต๋ว
บ่ ปีปลาย
ปีปลายอืม
ตาย
เดือนสี่นี่สองปี
ครบเดือนฮอดเดือนสี่มันสองปี
ก็เลยอุ่นเฮือน หลาก่อนค่ำอุ่นเฮือนย้อนได้นี่ สาวบุญบรรณาเฮาสบายดีเด้อ
อ้าวข่อยลี่อยู่ก็ได้
สบาย
ดีบ่ซะ
ไอ้คนโตก็ใหญ่ใหญ่ลงมา
โดย เนาะ
เออของเจ้าบ่
เออ
ว่าของเจ้าแก้วนะ
เออไปแล้ว
มาแต่เช้าพุ่นบ่
บ่มาบางหนึงนี่แหละเฮ็ดจั่งใดยังบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายครับอยู่
อืม
มาฮอดบางหนึงนี่แหละเนาะ โอ้กินนมจูดๆอยู่
ทางเรือนสาวฝนเพิ่นมื้อใดจะสร้างสิมาเฮ็ด
<laughs> สร้างเพิ่นยังเฮ็ดแตะพุ่นอยู่
อ๋อคือคือตอนนี้ท่าแต่สร้างแม่นบ่
เออ แม่นค่ะสร้างเพิ่น
อืมแต่ว่ายังบ่รู้กำหนดว่าสิมามื้อใด
<laughs> ก็ยังเพิ่นก็ว่าสี่ห้ามื้อว่าซั่น
อืมสร้างรถเก่าแหล้วเนาะ
แม่น สร้างเพิ่นเฮาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ด ประจำเด้เพิ่นเวียกทางพุ่นก็หลายก็เลยว่าให้เพิ่นเฮ็ดทางพุ่นแล้วก่อนจั่งมา
อืม
ทางพุ่นแหน่ทางพี่แหน่สิแล่นมาพี่พุ่นแหน่
ยังยากเนาะ
แม่นก็เลยว่าเอ้าให้
บัดสิได้แยกกันอีก
ให้เพิ่นเฮ็ดทางพุ่นก่อนว่าว่าสี่ห้ามื้อว่าซั่น
มันจั่งสะ อ่ามันจั่งบ่ร้อนใจเนาะ
แม่น <laughs> เพิ่นก็เวียกหลายแหน่แบบนี้แหละสิมาเพิ่นไคแน่อันนี้มันใกล้เนาะ
อืมแม่นๆอันนี้ยังว่ามันใกล้
เออฟังเบิ่ง ไปเดี๋ยวขอตัวไปอั่นทางถ่ายน้ำฝนก่อนเด้อ
เออเนาะ
โดย
โอ้สัตว์ไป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 
พูนนางพิงเด็ดอยู่พูน
พิงแดดก่อนข่อยหนาวแล้วเมื่อกี้ว่าสิหามเตียงออกแดดก่อนมันเงาห่มเด้
น้ำพูนก็ได้
พอดีเย็นจ้อยๆเนาะ ก็บักขามหวานบ่นี่สาวแต๋ว
ต้ม น้ำส้มพอได้ใส่ต้มปูต้มปลา
เบิ่งคือสิแม่นมะขามหวานเนาะ เดี๋ยวสิไปเอาหน่อไม้มาให้สาวแต๋วกันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
เอาปิ้งไก่นาใส่ให้ไหม
พี่น้องเอ้ยซื้อซุปหน่อไม้กับปิ้งไก่เนาะมาฝากทาง สาวแต๋วเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางเรือนทางซานเพิ่นก็ จะเงียบเหงาแน่เนาะเพราะว่าทางช่องอ่า YouTube ช่องใหญ่เพิ่นไปเซฟโปนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โตป่วนโตป่วน เอาว่าปิ้งไก่นี่ฮะ เบื่อแล้วบ่
ทุจ้าเบิ่ง
นะเพิ่นว่าหยังนี่
ทุจ้ากันทุจ้ากัน
เออระวังบาดมือเด้อ ระวังจะทิ่มได้มันแตกเด้อ <laughs> เอา
ใจเด้อ
เออ อ่าซุปหน่อไม้หาหากะยังบ่เคยชิมหานเพิ่นหน่อไม้จักแซ่บบ่แซ่บ
บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่นบ้าบ้าบ้า
เอาปิ้งไก่ให้เพิ่นกินสาวแต๋ว
ไม่ขยันตกเตียงเด้
เอาไปกวาดเบิ่ง
เอาปิ้งไก่ให้เพิ่นค่ะ กินได้แม่ขนมนะบักล่ะ เจ้าอย่าหายตัวเรื่อยได้แม่ตกใจเด้อ เอ้า
บ่ได้ก็นำหา
ตกใจได้เนาะตื่นมาบ่เห็นลูกบ่สาวแตว อันตอนนั้นน่ะเจ้าตื่นแล้วบ่บ่เห็นลูกนะ
แล้วซักเครื่องอยู่เห็นเพิ่นนั่งเล่นอยู่
อืมตกใจแล้วเนาะ ชาข่อยเคยเอาหลานบ่เวลาบ่เห็นนี่โอ้ยจนสั่นพุ่นแหละ เอิ้นบ่เอิ้นบ่ขานบัดนี้
ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เนาะ
แต่สิเฮ็ดซัก
ว่าบัดบัดหน้าเฮาก็มีแต่มัดจังซี่แหล้ว
นั่งลง
นั่ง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 เออนอนแน่
นอนซะ
นอนเด้อ ฮู้ดูหาจักบาท เออ
มาขอบใจเด้อ
อื้อหือ กินแดวแดว เออใครแต่ผิวเพิ่นบ่แตกเนาะมันหนาวกะ
เออ
<laughs>
เออ เออเออเออ
กลางคืนนี่หนาวแฮงบ่สาวแต๋วนอนหลับอยู่บ่
เอออยู่
อืม
เออเออเออ
ถ้าอยู่ปูนเพิ่นก็ปกไว้อย่างดีเนาะ เช็กเบิ่งทุกมื้อเด้อจักหน่อยบัดเพื่อสร้างมาโลดเอ้าขาดเทื่อละสอบ เนาะบักหล่า
อยู่ เค็ม
เออเก็บกินบัดนี้ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บแซ่บ
อืม
อือได้ๆเนี่ย
ใช้แพมเพิร์สให้เพิ่นบ่
บ่เปิดหมดแล้ว
โอ้ยยันจะยันเหี่ยวใส่สูงเรื่อยยามหนาวเนาะซักนานแห้ง
หมดละ มาให้แม่ซะ ให้แม่โอ้อยากเลย
แข็งขนมอันนี้ กินบ่ค่อยได้เด็กน้อยนะ
เอาไว้เออเอาไว้เออไป นั่ง
อืมนอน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  มื้อใดสาวแต๋วสร้างสิมาทางเรือนสาวแต๋วนี่
ยังบ่ทันพูด
โอ้มีแต่ว่ารอถ้าโรงเรียนแล้วบ่จั่งรู้
แม่น
อืม <laughs> เออรู้รู้ เอ้ากินนมก็กระพับกระแพบอยู่เนาะ <laughs> จั่งแม่นหันเนาะ หันคักหันแน่
อืม หืมมามา
แข็งแรงคือสาวแต๋วว่าแหล้วแม่พาเฮ็ดเวียก <laughs> มีมื้อนี้เราเห็นสาวแต๋วเพิ่นมีเวลาอยู่กับลูกเนาะแต่เก่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <laughs> ฮ่าเตอ
ก้อยก้อย
มักแบบนี้บ่ฮะ
ก้อยก้อย
มักให้แม่หยอกบ่สิบ่
ก้อยก้อยเฮียมาเลยฮะ อะ
คันหยอกแล้วบ่ไปแล้วนี่เนาะเออๆนอนลงให้แม่หยอกอะ เออ แต่ใจเพิ่นได้หั้นเนาะ นอนให้แม่ ให้แม่มีแรงเด้อ กินเบิดก่อนเด้อจั่งลุกเด้อ <laughs>
แทงแม่เนี่ย
หอมแก้มแม่ดู
แทงแม่เนี่ยเบิ่ง
ยังบ่จักอิหยังเนาะ
ตึ๊บแม่นะ
ยังบ่จักหอมแก้มอิหยัง
จัก
<laughs> จักบ่ อืม อยากนอนแล้วจักบาดนี้เนาะ ยังได้สาวแต่ยังมมองเนาะ
เออ ยัง
<laughs> เอามาสิบ่รบกวนสาวแต๋วเพิ่นให้เนาะ ให้เพิ่นกล่อมลูกนอนซะเนาะ แต่ขอตัวเมื่อก่อนเด้อสาวแต๋วเด้อ
โดยเดินทางปลอดภัย
โดยสบายดีเด้อ
โดย
โดย เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ทางสาวบุญก็ถามค่าดองน้องฝนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ เว้าเรื่องค่าดองกันแท้เนาะ ไผสิแต่งดองแต่งงานบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ โอ้ ค่าดองก็หมื่นหนึ่งงัวสองตัวพู้นล่ะ ป๊าดโธ่ อ่ะ โอเคเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลก์กดแชร์เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาให้สาวบุญหลายเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี